สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนและปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันพุธที่ 3 ธันวาคมเนาะ เพื่อที่จะดูว่าเมื่อวานกราฟหลังจากที่ได้ทุบลงมาแล้วได้ทำอะไรไว้แล้วบ้างใช่ไหมครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่รับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ต่อไปเนาะ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ช่องนี้ถูกสร้างมาเพื่อให้ความรู้และวิเคราะห์กราฟให้ฟังฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีใครมาแอบอ้างว่ามาจากช่องผมแล้วมาเรียกเก็บเงินจากพวกคุณ ไม่ว่าจะเป็นค่าคอร์สค่าสอนหรือค่าใช้จ่ายต่างๆ จงรู้ไว้ว่าคนคนนั้นหรือคนเหล่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับผม เพราะที่นี่เรียนรู้ไม่คิดตังค์นะครับ ไม่ต้องมีตังค์ก็มาเรียนรู้ได้ทุกอย่างให้ฟรีเนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงกลและหลงโอนตังค์ให้พวกเขาโอนเงินให้พวกเขา เพราะว่ามันเป็นเงินของพวกคุณต้องเก็บไว้นะครับ อย่าหลงกลโอนให้ใครง่ายๆเด็ดขาดเนาะ ถ้าอยากสนับสนุนก็สามารถสมัครสมาชิกหน้าช่องแอปแดงและแอปต่อๆก็ได้ หรือให้ของขวัญหรืออุดหนุนสินค้าหน้าช่องต่อๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินก็ได้ เนาะที่นี่เรียนรู้ฟรีนะครับ ทุกอย่างถ้าจะให้ให้ด้วยความสมัครใจ แต่ไม่ได้มีการบังคับให้เสียตังค์นะครับ ในการเรียนรู้ที่นี่เนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame day เนาะใน time frame day สิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อวานใน time frame day นะครับ หลังจากที่ได้ดึงไส้กลับถูกไหมครับ จากการยกตัวขึ้นชนต้าน week ทำ high แต่ไม่ถึงต้านแล้วจากนั้นดึงไส้กลับมาทำลายต้าน week ไม่ได้ ถูกไหม แล้วผมก็บอกอยู่ว่าเปิดแท่งใหม่มามันยกตัวขึ้นไปเปิดเป็น gap ใช่ไหมครับ อาจจะกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy สำหรับ อะไรสำหรับ time frame day ซึ่งสอดคล้องกับ time frame H4 ที่สร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell หรือ PA sell แล้วกดตัวลงมาถูกหรือไม่ เพราะฉะนั้นใน time frame H4 คือการสร้าง PA sell กดตัวลงมาถึงจุดนี้ถึงโซนก่อนที่จะถึงรับ day แต่ใน time frame day มันคือความที่แค่ time frame day แค่กดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ไม่ถึงรับ ไม่ล่อ buy เพิ่ม เห็นหรือยังเห็นความสอดคล้องหรือยังที่ผมบอก เทรนใน time frame เล็กอาจจะเป็นแค่การกดตัวลงมาเคลียร์ใน time frame ใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่น เราจึงต้องดูให้ละเอียดรอบคอบว่า time frame ไหนกำลังทำอะไร เห็นไหมครับ สิ่งที่ผมพยายามบอกเห็นไหมมันพิสูจน์ตัวมันเองในกราฟให้เห็นเลย ถูกไหม ถูกไหมครับ มันพิสูจน์ตัวมันเองในกราฟเลยว่า การที่ time frame ใหญ่ทำอะไร time frame เล็กก็คือทำอีกอย่างนึงก็เป็นไปได้ ซึ่งตอนที่ time frame day กดตัวลงมาเคลียร์ time frame day ยังไม่ใช่ฝั่ง sell ถูกไหมครับ ถูกไหม time frame day ไม่ใช่ฝั่ง sell แต่ time frame H4 เป็น PA sell ไปแล้ว เข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่น sell ตอนที่ H4 สร้าง PA sell สำเร็จ มันยกตัวขึ้นคุณ sell คุณกำลังสวนเทรน H4 ไหม ไม่ คุณกำลังตามเทรน H4 อย่างถูกต้อง แต่แค่คุณก็แค่ต้องรับรู้ด้วยว่าคุณกำลังสวน time frame day แล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะโดนลากกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ เห็นหรือยัง มันถึงต้องดูละเอียดว่าถ้า time frame day จะกดตัวลงมาเคลียร์ มันสามารถที่จะกดตัวลงมาเคลียร์ถึงตรงไหนได้บ้าง แล้วถ้ามันเด้งขึ้นแล้วมันไม่กดตัวลงไปสุดทางแล้วมันเด้งขึ้นก่อน อย่างเช่นเนี่ย สมมุติว่ามันกดตัวลงมาแค่ตรงประมาณเนี้ยและครึ่งทางแล้วมันดึงไส้กลับแล้วคุณดันไป sell แล้วอ่ะ อันเนี้ยคุณอันตรายถูกหรือไม่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณดูพฤติกรรมมันดีๆ ดูดีๆ ดูจริง ๆ คุณก็จะรู้ว่าอ่ะ time frame day มีไส้ตรงนี้ที่จะเคลียร์อย่างที่ผมได้ตีไว้ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมครับ ผมตีไว้ให้พวกคุณเห็น ผมตีไว้ให้พวกคุณเข้าใจว่า day มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมา จะชนรับไม่ชนรับไม่รู้ แต่มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมา แล้วสุดท้ายมันกดตัวลงมา กดตัวลงมาที่เท่ากับ time frame H4 ได้สร้าง PA การกลับตัวฝั่ง sell แล้วก็ทุบลงมาของ time frame H4 แต่ไม่ได้เป็นการทุบรุนแรง sideway ลงเรื่อยๆ ทุบบ้าง ดึงไส้กลับยกตัวขึ้นเคลียร์แล้วก็ sideway ลงแบบนี้ เราเห็นพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำๆอยู่แล้ว เรารู้ถูกไหมครับ แล้วสุดท้ายพอ time frame day ได้กดตัวลงมาเคลียร์แต่ไม่ถึงรับแล้วดึงไส้กลับทำไม่ทำลายแนวรับเนาะไม่ได้แม้แต่ชนแนวรับด้วยดึงไส้กลับ เรามองว่าตรงนี้มันอาจจะสร้างมันอาจจะยังรักษา PA buy ได้อยู่ ก็เป็นไปได้ แต่ด้วยความที่มันก็ทำลายแนวรับอันนี้มาแล้ว เราก็มองว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเป็นฝั่ง sell แล้ว เพราะว่าถ้าวันนี้มันยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านคุณจะทำไง แล้วตอนนี้ ตรงนี้ก็เหมือนสร้าง PA sell ถูกไหม แต่มันยังอาจจะรักษาฝั่ง buy ได้ก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะยกตัวขึ้น ชนต้านแล้วเบรกก็เป็นไปได้ แล้วตรงนี้ก็กลายเป็นฐานราคาจุดกลับตัวฝั่ง buy แต่ถ้าหากว่ามันยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน เราจะลอง sell ก็ sell ดู เผื่อว่ามันยกตัวขึ้นไม่ชนต้าน แล้วมันดึงไส้กลับกดตัวลงมาต่อ เพื่อที่จะวิ่งมาหาแนวรับ เพื่อที่วิ่งมาหาไส้ ก็เป็นไปได้ ถูกหรือไม่ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วน ก็อย่างเมื่อวานอ่ะ day ได้กดตัวลงเคลียร์ถูกไหม ถ้ามีคนได้ไม้ buy เนี่ย พวกคุณได้ไม้ buy จากไส้นี้ก็ช่าง หรือไส้สุดท้ายเล็ก ๆ นี่ก็ช่าง สุดท้ายมันดึงไส้กลับพวกคุณกำไร ก็ปิดไปสิ ถูกไหม แล้วกำไรจากราคาโซนนี้ไปหาข้างบนอ่ะกำไรก็อย่างน้อยๆมี 2,000 จุดแน่นอน นั่นคืออย่างน้อยๆ ถูกหรือไม่ 2,000 จุด คุณปิดไปแล้ว 2,000 จุด หรือว่าตอนที่มันยกกดตัวลงมา คุณ buy ยกตัวขึ้นคุณปิดกดตัวลงมา คุณทำรอบได้เรื่อยๆ ก็ยิ่งดี แปลว่าคุณมีความชำนาญมากพอ ถูกไหมอาจจะได้มากกว่า 2,000 จุดก็ได้ จะได้ 3,000 จุดก็ได้ แล้วแต่ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องเกิดจากการวิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนเห็นไหมแล้วมีความเข้าใจในหลักของกราฟและความสอดคล้องระหว่าง time frame นั่นนะคือสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ day เรามองว่ามันคือการที่รักษา PA buy ก็ได้ ถูกไหมเพราะมันดึงไส้กลับ แต่เราก็มองได้อย่างหนึ่งคือ PA sell นั้นสร้างแล้วใน time frame day เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มันยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน เราสามารถที่จะลอง sell ได้ แต่ก็ระวังกันด้วย เพราะถ้ามันยกตัวขึ้นไม่ถึงต้าน เรา sell มันชนต้าน มันเบรกทะลุไส้ไปหาต้าน weak อีกรอบ นั่นน่ะคือจุดเบรกของมันละ เพราะฉะนั้นถ้าจุด sell ของคุณอยู่ที่ไส้นี้ สมมุติอยู่ที่ไส้นี้ 4217.16 แล้วไป cut สมมุติว่ามันไปชนต้านแล้วคุณไป cut ชนต้านชนไส้ 4234 ก็พันกว่าจุด ถ้าพวกคุณยอมเจ็บตัวกับการโดน cut พันกว่าจุดนี้ พวกคุณก็ทำได้ แต่ถามว่าเราจะดูใน time frame day เหรอ เราไม่ดูใน time frame day ครับ เราดูใน time frame ไหนครับ time frame H4 ในการออกออเดอร์ ถูกไหมครับ time frame day เราออกออเดอร์ด้วยการที่เราตั้ง buy limit ที่ไส้ของ time frame day ที่ time frame day จะกดตัวลงมาเคลียร์ แล้วสุดท้ายมันกดตัวลงมาเคลียร์ มันดึงไส้กลับ เราเก็บกำไรแค่นั้นจบ แต่ time frame H4 เราก็ไปดูเทรนด์เพื่อที่จะเล่นในเทรนด์ของ time frame H4 ณปัจจุบันที่มันเล่นอยู่ ใน time frame day ถือว่าดึงไส้กลับรักษา PA buy ถูกไหม ส่วน time frame H4 สร้าง PA buy ตรงนี้ ที่สมบูรณ์หรือยัง สมบูรณ์แล้ว สร้างสำเร็จด้วย ถูกไหม ยกตัวขึ้นชนต้านทำลายแนวต้านได้ สมบูรณ์ไหม สมบูรณ์ทำลายแนวต้านได้สองในสองแท่งเนาะไม่ได้แท่งเดียว ตอนนี้แท่งนี้กำลังกดตัวลงมาเคลียร์ เรา buy ได้ไหม buy ได้ครับ ไม่ได้ follow buy ละ แต่เป็นไปได้ควรให้มันกดตัวลงอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วมา buy ก่อนที่จะชนอีกรับ เพราะถ้าหากว่าคุณ buy ที่ก่อนที่จะชนอีกรับ แล้วมันชนรับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องกลัวเยอะ ไม่ควรที่จะไป buy ตอนนี้อันตรายไป ถูกไหม เพราะฉะนั้นเรา buy ก่อนที่มันจะชนอีกรับ แล้วเรา buy มันกดตัวลงมาชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับไม่ถึงอีกรับของ H4 ที่เป็นจุดกลับตัวเห็นไหมแล้วเรา buy ตรงไส้นี้ ถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่ชนรับนี้ที่เป็นจุดกลับตัว มันดึงไส้กลับแทน เราก็จะมีไม้ไปเล่น แล้วก็ถือ run trend ได้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ H4 ได้สร้าง price action การกลับตัวฝั่ง buy ที่สำเร็จและสมบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าย่อตัวลงมาเราจะ buy ก็แค่นั้นเอง เห็นหรือยังกราฟจริง ๆ มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก คุณแค่ต้องทำความเข้าใจ เพราะว่าผมพูดตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วว่า แท่งเทียนถ้าเป็นไปได้ควรที่จะกดตัวลงมาต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้า แล้วสร้างจุดกลับตัวต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้าถูกไหม แล้วตอนนี้ H4 สร้างจุดกลับตัวต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้าไหมล่ะ ตรงนี้มีไส้ใช่ไหม แล้วแท่งแดงกดตัวลงมาต่ำกว่าไส้ไหมกดตัวลงมาต่ำกว่าไส้ สร้างจุดกลับตัวต่ำกว่าไส้ไหม ก็สร้างจุดกลับตัวต่ำกว่าไส้ของแท่งก่อนหน้า ยกตัวขึ้นสร้าง PA buy สำเร็จแต่ไม่สมบูรณ์ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้เล็กน้อยยกตัวขึ้นชนต้านทำลายต้านได้ ตรงนี้คือ PA buy ที่สร้างสำเร็จสมบูรณ์แล้ว แปลว่าเปิดแท่งใหม่มาแท่งนี้ย่อตัวลงมาไม่ถึงรับเราจะ buy ก็แค่นั้น เห็นหรือยังมันพฤติกรรมมันง่าย ๆ มันอยู่ที่ว่าคุณจะทำให้มันยุ่งยากหรือเปล่า คุณจะตีเส้นเต็มกราฟหรือเปล่า ไม่จำเป็น กราฟเปล่าก็เทรดได้ นะครับ รู้ไว้ด้วยว่าที่ผมตีเส้น ผมตีไว้ให้พวกคุณเห็น ถึงผมจะไม่ได้ตีอะไรเยอะแยะ แต่ผมตีให้พวกคุณเข้าใจว่าตรงไหนคือแนวรับแนวต้านสำคัญ รู้ไว้แค่นั้น หาแค่แนวรับแนวต้านสำคัญก็พอ แนวรับแนวต้านใน time frame day ใน time frame H4 เท่านั้นที่ใช้ได้ดี นะครับ ขั้นต่ำคือ H4 H1 เนี่ยมันไม่ค่อย ถ้าเทียบนะครับ แนวรับแนวต้านใน time frame เล็กถือว่าเป็นแนวรับแนวต้านที่ไม่สำคัญ และมักจะถูกใช้ในการล่อ buy และล่อ sell เพราะว่าอะไร เพราะว่าแนวรับแนวต้านใน time frame เล็กนั้นเป็นจุดที่คนเขาใช้ในการออกออเดอร์ส่วนใหญ่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ใจร้อนและอยากได้ออเดอร์ไวๆ เพราะฉะนั้นเขาก็จะดูและใช้แนวรับแนวต้านใน time frame เล็กซะมากกว่าแนวรับแนวต้านใน time frame ใหญ่ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่หรือเม่าส่วนใหญ่ใจร้อน ต้องการมาเยอะๆ ต้องการไม้ไวๆ เขาก็จะเล่นใน time frame ที่เล็ก พอเล่นใน time frame ที่เล็ก เท่ากับว่า time frame ที่เล็ก แนวรับแนวต้านใน time frame ที่เล็ก เป็นจุดที่เอาไว้ล่อ buy ล่อ sell ได้เยอะที่สุด บางทีก็มากกว่า time frame ใหญ่ด้วยซ้ำถูกไหมครับ เราลองคิดตามดู time frame ใหญ่อะส่วนใหญ่มันจะมีนักลงทุนเป็นเทรดเดอร์ที่เป็นมืออาชีพ ที่เขาใจเย็นมากพอ เขามีวินัยมากพอ เขารอแต่ออเดอร์ที่ชัวร์ เขาจะไม่โดนล่อ buy เขาจะไม่โดนล่อ sell สังเกตดูเทรดเดอร์ที่มีความชำนาญมากพอ เขาจะ buy ที่ demand ใหญ่ที่สุด เขาจะ sell ที่ supply ใหญ่ที่สุด เขาจะไม่มาไล่ sell demand supply เล็กๆน้อยๆด้วยซ้ำถูกไหม เขาอาจจะมีการเสี่ยงบ้างใน supply demand ที่มันเล็ก อาจจะออกออเดอร์บ้าง แต่เขาก็มีวินัยพอที่จะรู้ว่าเขาไม่ควรไล่ซอยไม้ถ้าเขาโดน ถ้าเขาไม่ cut เขาก็ต้องปล่อยให้ถูกลากแล้วไป buy ที่ demand ใหญ่ไป sell ที่ supply ใหญ่อีกทีหนึ่ง ซึ่ง demand supply ของคนอื่น มันคือการเล่น demand supply ถูกไหมครับ ของเราคือแนวรับแนวต้านสำคัญที่หาได้จากแนวรับแนวต้านใน time frame ใหญ่ ถูกไหม แนวรับแนวต้านใน time frame ใหญ่ แนวรับแนวต้านที่มันเป็นจุดทับซ้อนระหว่างหลาย ๆ time frame แนวรับแนวต้านที่เป็นจุดกลับตัวของ time frame ใหญ่ ยิ่งมีความแข็งแรง ยิ่งเป็นแนวรับแนวต้านสำคัญ ซึ่งเวลาเราออกออเดอร์ เราออกออเดอร์ในจุดที่มันเป็นแนวรับแนวต้านสำคัญ ถ้าไม่ใช่ให้รอให้มันมาชนแนวรับสำคัญ แนวต้านสำคัญนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ time frame week เนี่ยคือแนวต้านสำคัญใช่ไหมมันก็คือแนวต้านสำคัญนั่นแหละ เราจะไม่ sell จนกว่ามันจะยกตัวขึ้นไปชนต้าน ถูกไหมชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้านแล้วเรา sell เพื่อคาดหวังให้มันลงมาเคลียร์ ถูกหรือไม่ ถูกไหม ถ้ามันลงมาเคลียร์แต่ไม่ถึงรับ เราก็ยังปิดไม้ sell เราได้ นั่นคือจุดที่เราจะ sell แต่ถ้าเราเห็นแล้วว่า โอ้ มันไม่ใช่แค่กดตัวลงมาเคลียร์ มันสร้างจุดกลับตัวฝั่ง sell ถูกไหมแล้วมันยกตัวขึ้นแบบนี้ กดตัวลงแบบนี้ โอ้ เราถือไม้ sell ได้สบายเลย ยกตัวขึ้นแบบนี้ กดตัวลงแบบนี้ แล้วก็ทุบลงมา แล้วกดตัวลงแล้วก็ทุบลงมา ทีนี้พอเราถือไม้ sell มาขนาดนี้แล้ว แล้วมันทุบลงมา จังหวะที่มันทุบลงมาเราเห็นแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ PA buy กำลังสร้างแบบนี้ ย่อลงไม่ถึงรับแล้ว อ้าว เรารู้แล้ว ถูกไหมย่อลงไม่ถึงรับ ไม่ถึงรับ ไม่ยอมชนรับ ไม้ sell ที่ได้มาปิดซะ มันก็แค่นั้น เพราะว่าไม้ที่ได้จาก time frame ใหญ่ เวลามัน break ไปชน time frame ใหญ่ แล้วมันสร้างจุดกลับตัวอยู่เหนือ time frame ใหญ่ แล้วกดตัวลงมา โดยที่เป็นการเป็นจุดกลับตัวที่สร้างแข็งแรงแล้วไล่ไล่ลงมาเนี่ย sideway ลงมาเนี่ย แปลว่าไม้นั้นอะที่เรา sell มา นั่นคือไม้ที่ดี ถูกไหมเพราะว่าเรารอให้มันมีการชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้านสุดท้ายแล้วมันสร้างจุดกลับตัวแล้วกดตัวลงมาแทน หรือมันดึงไส้กลับทำลายแนวต้านไม่ได้ อันนี้ก็ยิ่งดีเหมือนกัน เพราะว่าถ้ามันทำลายแนวต้านไม่ได้ แล้วมันสร้างจุดกลับตัวอยู่ต่ำกว่าแนวต้าน แปลว่าอะไร แปลว่ามันมีแนวต้านอยู่ต่ำกว่าแนวต้านสำคัญนี้ ถูกไหมครับ ถ้ามันสร้างจุดกลับตัวอยู่ต่ำกว่าแนวต้าน แปลว่ามันมีแนวต้านต่ำกว่าแนวต้านสำคัญอีก แปลว่าแนวต้านยิ่งเยอะกราฟยิ่งขึ้นไปหายาก ถ้ามันจะขึ้นไปหาแปลว่าก็ต้องขึ้นไปเบรกไปชนแล้วก็เบรกไปเลย ถูกหรือไม่ ก็แค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเราถึงต้องเล่นด้วยความรู้ มันมีความสำคัญเนาะ เดี๋ยวผมลองวาดจำลองให้เห็น มันมีอยู่2อย่างที่จะเกิดขึ้น ถ้าสมมติว่ามันจะชนต้านถูกไหม สมมุติว่ากราฟทำไส้ชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้านแล้วคุณ sell ปลายไส้นี้เลยเอาสมมติคุณ sell ปลายไส้นี้ แล้วกราฟปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้อยู่เหนือแนวต้านทำลายแนวต้านได้จริง แต่คุณ sell แล้วใช่ไหมแล้วคุณคาดหวังให้มันลงมาเคลียร์ไส้นี้สมมติ แล้วทีนี้สมมุติว่ามันไม่ได้แค่ลงมาเคลียร์ มันยกตัวขึ้นทำไส้ปึ๊บยกตัวขึ้นทำไส้ กดตัวลงมาถูกไหม แล้วเสร็จปุ๊บสร้าง PA กับตัวฝั่ง sell แล้วจากนั้นเปิดแท่งใหม่มา ยกตัวขึ้นทำไส้ กดตัวลงมาอีก โอ้โห เริ่มละนะแล้วก็มาเด้งที่ไส้นี้นิดนึง แล้วก็เด้งขึ้น แล้วก็กดตัวลงต่อถูกไหมนี่คือ PA sell แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณเห็นแล้วว่าพฤติกรรมตรงนี้อ้าวสร้าง PA sell แล้วถือได้เรื่อยๆเลย กดตัวลงมาเคลียร์คุณจะไม่ปิดก็ได้ คุณจะถือก็ได้ เพื่อคาดหวังให้มันกดตัวลงไปชนรับ แล้วแท่งใหม่ก็อาจจะกดยกตัวขึ้นทำไส้ใหม่ แล้วก็กดตัวลงมาชนรับ ถูกไหมกดตัวลงมาชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับอ่ะประมาณนี้ แล้วกราฟก็ได้กดตัวลงมาแบบนี้แล้วก็ทำลายแนวรับได้ในระดับหนึ่ง ทีนี้คุณรู้แล้วว่าไม้ sell คุณถือได้ใช่ไหม แต่มันจะเริ่มมีสักแท่งหนึ่งที่ เปิดแท่งใหม่มา ยกตัวขึ้นชนต้าน ถูกไหม ชนต้านแล้วยังไม่เคลียร์ด้วยอ้าวยิ่งต้องเข้าใจละชนต้านแล้วยังไม่เคลียร์ ปุ๊บ แล้วก็ปิดแท่งเทียนประมาณนี้ คุณก็รู้แล้วว่า PA buy เริ่มสร้างแล้ว ทีนี้พอคุณรู้ว่า PA buy เริ่มสร้างแล้ว คุณก็จะเก็บ TP ตรงไหนล่ะ TP คุณจะเก็บต่อเมื่อมันมีการเปิดตัวลงมา มันมีอยู่2วิธีนะ ตั้ง SL หน้าไม้ที่แนวต้านนี้อีกรอบ พอถ้ามันขึ้นชนต้านซ้ำมันจะเบรก ถูกไหม ไม้ sell คุณอ่ะมันจะเบรกเพราะฉะนั้นคุณจะตั้ง SL หน้าไม้ที่แนวต้านนี้ เพราะว่ามันได้ชนแล้วหนึ่งรอบ แปลว่าถ้ามันชนรอบที่2ยังไงก็เบรก คุณก็ตั้ง SL หน้าไม้ที่ต้านนี้ แล้วคุณก็ตั้ง TP ที่ไหน ไม่ต้องตั้ง TP TP คือกราฟย่อลงมา คุณก็ เก็บกำไรซะ ปิด TP ไม้ sell เพราะว่าถ้ามันดึงไส้กลับเมื่อไหร่เนี่ยแหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น เข้าใจหรือยัง เนี่ยแหละทำไมผมถึงให้คุณได้ตั้ง SL หน้าไม้ที่ตรงนี้ แล้วรอเก็บ TP ตอนนี้มันย่อลงมาทำไส้ เพราะว่าถ้ามันย่อลงมาให้คุณ คุณก็เก็บกำไรได้มากขึ้น แต่ถ้ามันไม่ย่อลงมาแล้วมันยกตัวขึ้นเลย ชนต้านเลย ไม้คุณก็จะโดน SL แล้วคุณก็จะได้กำไรเท่าที่คุณตั้ง SL ไว้ ยังดีกว่ามันลากกลับไปไม้คุณไม่ได้อะไรเลย เข้าใจหรือยัง นะครับ อันนี้คือความเข้าใจในกราฟที่เราต้องพยายามทำให้ได้ เพื่อที่จะรู้ว่าทำไมเราต้องออกออเดอร์ที่จุดนั้นจุดนี้ ถูกไหมทำไมผมถึงบอกว่าเวลาเล่นอ่ะ ถ้าอยากจะไล่ buy ไล่ sell อ่ะ ไม่ใช่ปัญหา แต่อย่าไปไล่ buy ไล่ sell ใน time frame ที่เล็ก อย่าไปไล่ buy ไล่ sell โดยใช้จุดกลับตัว โดยใช้แนวรับแนวต้านใน time frame ที่เล็ก ใช้แนวรับแนวต้านใน time frame ที่ใหญ่อย่างน้อยสุดเนี่ยเห็นไหม day กับ week ชนต้าน week ผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้าน sell ย่อตัวลงมาปิดแท่งเทียนสร้าง position การกลับตัวฝั่ง sell กดตัวลงชนรับ เรารู้แล้วว่าไม้ sell ปลอดภัย อยากจะถือ run trend ก็ถือไป พอเราถือ run trend เสร็จปุ๊บมันกดตัวลงมาเรื่อยๆเห็นไหมยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านกดตัวลงยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านกดตัวลง ทีนี้พอมันมีสักแท่งที่มันยกตัวขึ้นชนต้าน แล้วถ้ามันชนต้านมันโชคดีไปมันไม่เบรกไปเลย มันชนต้านแล้วมันดึงไส้กลับ อ้าวแต่คุณรู้แล้วว่า ถ้ามันดึงไส้กลับแต่มันก็ยังปิดแท่งเทียนเป็นแท่งเขียวคือสร้างการสร้าง PA buy คุณก็รู้แล้วว่าไม้ sell คุณเริ่มอันตรายแล้ว ทีนี้พอมันชนต้านทิ้งไว้แล้วหนึ่งรอบ ถ้ามันเปิดแท่งใหม่มาย่อลงมาให้คุณ แต่ไม่ถึงรับคุณก็ต้องปิดไม้ sell คุณแล้ว ถูกไหม แล้วคุณต้องหาไม้ buy มาแทนแล้วด้วยซ้ำเพราะเห็นไหมจุดกลับตัวสร้างแล้ว แล้วคุณก็ต้องตั้ง SL หน้าไม้เหมือนที่ผมบอก เพราะว่าอะไร ถ้ามันกดตัวลงมาทำไส้ ดึงไส้กลับยกตัวขึ้น แล้วชนต้านซ้ำนั่นคือการเบรก การชนต้านซ้ำคือการเบรกเพราะล่อ sell รอบที่2แล้ว ถูกหรือไม่ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ย่อลงมาให้คุณได้เก็บกำไรมากขึ้น แล้วคุณตั้ง SL หน้าไม้ตรงนี้ อย่างน้อยสุดคุณก็ยังได้กำไรถ้ามันเบรกขึ้นไป ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ดีกว่ามันเบรกขึ้นไปแล้วไม้ sell คุณเสมอตัว ไม่ได้อะไรเลย เผลอๆถ้าคุณไม่ได้ตั้งกันหน้าทุนไว้ด้วยนะ ไม่ได้ตั้ง SL หน้าไม้กันหน้าทุนไว้ด้วย ล่าคุณไปอีก เข้าใจหรือยัง เพราะว่าถ้ากราฟได้ปรับฐานราคาแล้วพร้อมเบรกมันไปเรื่อยๆเลยนะ เพราะมันสร้างแนวต้านเอาไว้ล่อ sell แล้วยังไงมันก็เบรกไปเรื่อยๆ เข้าใจตรงนี้ไหมครับ เนาะถ้าเข้าใจพิมพ์บอกเข้าใจ อยากรู้เพิ่มก็พิมพ์บอกอยากรู้เพิ่ม อยากให้อธิบายเพิ่มก็พิมพ์บอก แล้วถ้ามีคำถามสามารถตั้งคำถามในคอมเมนต์ได้ ถ้าว่างผมก็จะไปตอบนะครับ เนาะก็ประมาณนี้ใน time frame H4 เนาะต้องทำความเข้าใจกับกราฟเยอะๆ เห็นไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราไม่อยากจะถูกลากถูกไหม เราไม่อยากจะพอร์ตแตก เราไม่อยากจะเอาเงินไปเสียให้ตลาด และเราไม่อยากจะโดน SL ซ้ำๆซากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากโดนแบบนี้ เรียนรู้ให้ได้มากๆนะครับ เรียนรู้ให้ได้ความเข้าใจที่ดีที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะอยู่ในตลาดให้ได้นานที่สุดถูกไหมครับ เราทำไงก็ได้ให้พอร์ตเราปลอดภัยให้ได้มากที่สุด เพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่ในตลาด โดยที่เราไม่ต้องมีความกลัว โดยที่เราไม่ต้องมีความเสี่ยง โดยที่เราเล่นแล้วเราไม่มีอะไรที่ต้องกลัวเลย นั่นแหละครับ คือจุดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเนาะประมาณนี้นะครับ Time frame H4 ก็อย่างที่บอกคือจุดกลับตัวได้มีการสร้างแล้ว แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกคือใน time frame day ก็กดตัวลงมาเคลียร์แล้ว และ H4 ก็สร้างจุดกลับตัวขึ้นมาแทนแล้ว เท่ากับว่าตอนนี้ PA เป็นของฝั่ง buy ก็แค่นั้น เห็นไหมครับ มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก แค่เราต้องศึกษาให้ละเอียดรอบคอบถูกไหมครับ ทุกอย่างก็แค่เป็นไปตามที่ผมวิเคราะห์ มันก็แค่พิสูจน์ว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์เมื่อวานก็เป็นจริงถูกไหมครับ แต่เวลาคุณวิเคราะห์แล้ว คุณวิเคราะห์แล้วมันถูก คุณวิเคราะห์แล้วมันผิด ไม่ต้องมีอารมณ์กับมันครับ แค่เก็บสถิติ ถูกไหมครับ เก็บสถิติ เก็บประสบการณ์ แล้วเข้าใจมัน แล้วเข้าใจมันให้มากขึ้น คุณวิเคราะห์เองก็ได้ แต่วิเคราะห์เสร็จเก็บสถิติ เก็บประสบการณ์ทำความเข้าใจมันให้มากขึ้น แล้วก็รู้ว่าวันนี้คุณทำอะไรผิด คุณทำอะไรถูก วิเคราะห์ตรงไหนผิดหรือเปล่า วิเคราะห์ตรงไหนถูกหรือเปล่า แล้วคุณจะเก่งขึ้น ยิ่งถ้าคุณทำแบบนี้ได้มากขึ้นเท่าไหร่ คุณยิ่งจะเก่งขึ้นนะครับ ความเก่งไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์อย่างเดียว พรแสวงก็สามารถทำให้เก่งได้ คุณอยากได้มันมากแค่ไหนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจริงๆอ่ะ ความรู้เขาก็จะประทานให้คุณในความอยากที่คุณอยากได้มันจริง ๆ เพราะว่าคุณจะแสดงความอยากที่มันมากพอ ก็ต่อเมื่อคุณทุ่มเทให้มันมากพอ คุณต้องเรียนรู้หนักแค่ไหน คุณถึงจะได้ความรู้เหล่านี้มา คุณต้องนั่งเก็บสถิติหนักแค่ไหน คุณถึงจะได้ความรู้เหล่านี้มา เก็บประสบการณ์เหล่านี้มาถูกไหมครับ ไม่มีหรอกครับ เรียน5เดือน เรียน3เดือนแล้วจะเก่งเท่ากับคนที่มีประสบการณ์4-5ปีอะไม่มีทาง ต่อให้คุณเป็นเทรดเดอร์ที่มีพรสวรรค์ คุณเพิ่งเรียนมา4-5เดือน แล้วคุณบอกว่าคุณเก่งเท่าคนที่เรียนมา5ปี ไม่มีทางครับ คนที่เรียนมา5ปีอ่ะ สิ่งที่เขาเจอ สิ่งที่เขาประสบปัญหาคือไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะครับ สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าเขา ไม่สามารถที่จะทำกำไรได้ แต่จิตใจเขาเป็นปัญหาเท่านั้นเอง เขาอยู่มา5 ปีเป็นไปได้เหรอครับ ที่เขาจะไม่มีความรู้อะไรเลย มีครับ เต็มไปหมด ประเด็นคือความรู้เยอะเกินไป บางทีก็เป็นภัยต่อเรา ถูกไหมครับ ทำไมเราไม่เรียนทฤษฎีเดียวให้มันเก่งๆแล้วเหลาตัวเองให้มันเก่ง เหลาตัวเองให้มันคม ทฤษฎีเดียวจริงๆแล้วทำกำไรได้นะครับ แต่แค่คุณต้องเหลาตัวเองให้คม เหลาตัวเองให้เก่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ คมแบบคมยิบเลย นั่นนะครับ เขาถึงเรียกว่าเป็นเทพในการเทรด เป็นเทพของศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่ง ไม่ใช่การที่เรารู้ทุกอย่าง อย่างละนิดอย่างละหน่อย เราต้องเก่งด้านใดด้านหนึ่งให้มันเก่งที่สุดไปเลย นั่นนะคือสิ่งที่จะทำให้เราเก่ง ไม่ใช่ไปเรียนทุกอย่างนะครับ คนที่เรียนมา3 เดือน6 เดือนอ่ะเก่งก็มี เทพก็มี แต่เขาไม่มีทางที่จะเก่งเท่าคนที่เรียนมา5 ปี แต่แค่คนที่เรียนมา5 ปีความรู้เยอะเกินไป ความรู้อัดแน่นมากเกินไป จนไม่รู้จะทำยังไงกับความรู้ที่เขามี นั่นน่ะเขาเป็นปัญหาแค่นั้นเฉยๆ แล้วเขาก็มีปัญหาเรื่องการควบคุมจิตใจแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่า5 ปีนั้นเขาไม่ได้ไปเอาความรู้มาเต็มไปหมด หลายๆทฤษฎีหลายๆศาสตร์ เขาเรียนแค่ความรู้เดียวแล้วเขาเหลาจนเขาเก่งมากๆ จนเขาเข้มในความรู้นั้น เขาจะรู้เลยว่า5 ปีนั้นอ่ะ แล้วด้วยความรู้เดียวอ่ะ คือจะทำให้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นมืออาชีพ ถูกไหมครับ เป็นเทพเลยก็เป็นไปได้ แต่แค่คนส่วนใหญ่อ่ะ5 ปีเนี้ยได้มาแล้ว20 ศาสตร์ 20 ทฤษฎี 20 เทคนิค 50 เทคนิคบางคน ไปหามาทั่วสารทิศ แนวรับแนวต้านบ้าง ICT SMC Order Block Order Flow แล้วก็หลักการ Silver Bullet ใน ICT พวกนี้ผมรู้ แต่ทำไมผมถึงเลือกที่จะเหลาตัวเองในทฤษฎีที่ทฤษฎีเดียว ผมรู้ครับมันมีทฤษฎีเยอะ แต่ผมใช้ทฤษฎีเดียวในการออกออเดอร์ เพราะว่าผมเล่นอ่ะ คือผมเล่นเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเก่งขึ้น ในเรื่องเรื่องเดียวนะครับ ตลาดเขาไม่ได้กลัวคนที่ฝึก 1,000 อย่าง ตลาดเขากลัวคนที่ฝึก1 อย่าง 1,000 ครั้ง 10,000 ครั้ง คุณเรียนรู้พันอย่างหมื่นอย่าง คุณก็ไม่มีทางที่จะเก่งเท่าคนที่เขาเรียนรู้1 อย่าง 1,000 ครั้ง เขาฝึกฝน1 อย่าง1ทฤษฎี 1,000 ครั้ง 10,000 ครั้ง 100,000 ครั้ง คนเหล่านั้นอ่ะจะเก่งมากๆ เพราะเขาทำให้ตัวเขาเองเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วไปให้สุด แล้วพอคุณสุดทางเมื่อไหร่คุณจะไปหาทฤษฎีใหม่ในการเล่นเพื่อเหลาตัวเองเพิ่ม ก็ไม่ผิด แต่พอคุณไม่ได้เก่งสุดในทฤษฎีหนึ่งแล้วคุณไปหาทฤษฎีใหม่ สุดท้ายแล้วคุณจะไม่เก่งอะไรเลย เพราะว่าอะไร ความรู้มันเริ่มปนกัน คุณเริ่มจำผิดผิดถูกถูก จุดออกออเดอร์ที่ดีไม่ดีคุณไม่รู้ เพราะคุณเริ่มจำผิดจำถูก เล่นไปเรื่อย ถูกไหม แต่ถ้าคุณเอาทฤษฎีเดียวเอาให้เก่งที่สุด เอาจนมันฝังลึกเข้าไปในกระดูก เอาจนมันฝังลึกไปในสมอง คือเล่นยังไงก็ออกออเดอร์ได้ เล่นยังไงก็เปิดไม้ได้ แล้วเสร็จปุ๊บพอคุณเก่งไปให้สุดทางแล้วแล้วคุณมาเริ่มทฤษฎีใหม่ มาหาทฤษฎีใหม่เพื่อเอาไปประกอบใช้ร่วม อันนี้ทำได้ แต่ไม่ใช่ว่าคุณยังไม่ชำนาญอะไรเลย แล้วคุณก็เอาทฤษฎีเป็น10ทฤษฎีมารวมกัน แล้วสุดท้ายแล้วคุณก็สับสนว่าคุณกำลังใช้ทฤษฎีไหนอยู่ คุณจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าคุณกำลังใช้ทฤษฎีไหนอยู่ถูกไหมครับ บนโลกใบนี้มีตั้งหลายสิบทฤษฎีในการเทรด แต่แค่มีแค่ทฤษฎีดัง ๆ เท่านั้นที่จะได้เป็นที่รู้จักของผู้คนมากมาย แต่จริงๆแล้วทฤษฎีมีเยอะ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามที่จะหาทฤษฎีที่หลากหลาย แต่พยายามหาค้นหาค้นพบตัวเองให้ได้ว่าเหมาะกับทฤษฎีไหน คุณไม่จำเป็นต้องเก่งคุณไม่จำเป็นต้องเก่งแล้วมาทางทฤษฎีที่ผมสอนก็ได้ คุณอาจจะไปทฤษฎีอื่นก็ได้แล้วคุณเก่ง แต่แค่ผมสิ่งที่ผมอยากให้ทำคือผมอยากให้คุณค้นพบตัวเอง ว่าคุณเล่นทฤษฎีไหนแล้วคุณไปได้ไปรอดและไปได้นาน แล้วคุณทำให้ตัวเองเก่งในทฤษฎีนั้นๆให้ได้ เก็บ win rate เก็บสถิติให้ได้ เหลาตัวเองจนเข้าใจหลักการ100%เลยว่า ตรงไหนคือจุดออกออเดอร์ที่ดีที่สุดของทฤษฎีนั้นๆ ถูกไหมครับ นี่คือสิ่งที่ผมแค่อยากจะมาสื่อสารมาบอก ว่าไม่ต้องพยายามที่จะวิ่งหาทุกอย่าง แต่พยายามหาอย่างหนึ่งทำให้ดีทำให้เก่ง เก่งแล้ว ค่อยหาใหม่ หรือเก่งแล้วแล้วคุณรู้ว่ามันพอคุณเก่งในทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งแล้วอะแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปหาทฤษฎีอื่นแล้วเพราะว่าคุณเล่นยังไงก็ได้กำไรอะคุณเชื่อไหมว่าถ้าคุณเก่งทฤษฎีหนึ่งแล้วคุณเล่นยังไงก็ได้กำไร คุณไม่มีทางวิ่งไปหาทฤษฎีอื่นเลย ถูกหรือไม่ แต่แค่พวกคุณยังไม่มีความอดทนมากพอที่จะอยู่กับทฤษฎีหนึ่งให้ได้นาน นานพอที่จะเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ ทุกทฤษฎีมีจุดแข็งหมด พวกคุณแค่ยังจับจุดมันไม่ได้ พวกคุณหลาย ๆ คนผ่านทั้ง ICT SMC มา Order Flow ถูกไหมครับ Wyckoff ถูกไหมลองเรียนมาหมดแล้ว Dow Theory Harmonic Pattern แนวรับแนวต้านทั่ว ๆ ไป พวกคุณก็เรียนมาหมดแล้ว แต่ทำไมพวกคุณถึงยังไปไหนไม่ได้ เพราะพวกคุณยังไม่ยอมที่จะทนจนกว่าจะได้แก่นแท้ของมัน เพราะทุกทฤษฎีมีแก่นแท้ ที่ถ้าพวกคุณมีความอดทนมากพอและอยู่กับมันนานพอ ผมเชื่อว่ามันประสบความสำเร็จได้ทุกทฤษฎีเลย นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมพูดมาจากใจ แค่อยากให้เข้าใจ อยากพูดความจริง ไม่ได้อยากมาหลอกให้พวกคุณมาเสียตรงเสียตังค์เพราะความรู้ผมให้ด้วยความสมัครใจเหมือนกัน ถูกไหมครับ ผมไม่เรียกว่าให้ด้วยใจ แต่ผมเรียกว่าให้ด้วยความสมัครใจ ก็เหมือนพวกคุณที่พวกคุณคิดว่าความรู้ที่ผมให้มีค่า สามารถช่วยพวกคุณได้ แล้วพวกคุณให้ของขวัญ พวกคุณสมัครสมาชิก นั่นก็คือพวกคุณสมัครใจให้เช่นเดียวกันถูกไหมครับ ผมก็สมัครใจให้ความรู้นี้ ผมก็สมัครใจที่จะบอกเล่าความจริงให้ฟังว่ากราฟเป็นยังไง เพื่อที่ให้พวกคุณหลุดพ้นจากการโดนลาก จากการติดร่างแหของกับดัก SL โดน SL โดนลาก ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นขอให้เรียนรู้ไว้เยอะๆ เก็บประสบการณ์ไว้เยอะๆ จริงแล้วทุกวันอ่ะคุณดูดีๆ pattern มันก็เหมือนเดิม แต่ทำไมคนยังถูกลากอยู่ล่ะทำไมคนยังพอร์ตแตกอยู่ล่ะ pattern ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ คุณสังเกตดูดีๆ คุณย้อนกลับไปกราฟกี่ชุดอะ pattern ก็คล้ายๆเดิม ยกตัวขึ้นทำ high sideway ลงมาเคลียร์สร้างสามเหลี่ยม ถูกไหมครับ แล้วก็ sideway ขึ้นไปแล้วก็เบรกแล้วก็โดนลากอีก ถูกไหมคุณดูดีๆ มันสร้างสามเหลี่ยมมากี่รอบแล้ว คุณไล่ดูในกราฟดิตอนนี้ใช่สามเหลี่ยมไหมล่ะคุณดูดีๆมันก็เป็นสามเหลี่ยมอีกเหมือนเดิมเห็นไหมครับ เนี่ย สามเหลี่ยมไหมคุณเห็นไหมตีง่ายๆเลยเนี่ยสามเหลี่ยมไหมเนี่ยตีอย่างเงี้ยสามเหลี่ยมไหมก็สามเหลี่ยม ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น pattern กราฟไม่เคยเปลี่ยนนะครับ แต่พวกคุณที่เปลี่ยนทฤษฎีไปเรื่อยๆเอง พวกคุณก็เลยยังไม่เจอพฤติกรรมกราฟที่แท้จริง แต่ลองอยู่กับทฤษฎีที่ผมสอนสักระยะหนึ่ง ลองดู ลองวัดใจกับมันดูว่ามันจะไม่สามารถที่จะทำให้คุณเปลี่ยนพฤติกรรมการเทรดเลยเหรอนะครับเนาะสิ่งที่ผมอยากให้บอกสิ่งที่ผมอยากจะบอกวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าผมพูดล่วงเกินใคร วันนี้ก็กราบขออภัยณที่นี้นะครับ ทุกอย่างไม่ได้มีความเจตนา มีความตั้งใจที่จะว่าร้ายหรือกล่าวโทษ แค่เป็นเพียงอยากพูดความจริง ให้พวกคุณเข้าใจให้พวกคุณเทรดได้เก่งขึ้น ก็แค่นั้น แล้วสุดท้ายแล้วทุกอย่างก่อนที่จะทำคุณก็ต้องไปศึกษาข้อมูลนะครับ ศึกษาข้อมูลศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ทำอะไรครับทำการดูทำการทดสอบก่อนที่จะออกออเดอร์จริงได้นะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ